อีกหนึ่ง Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้จะเป็นใครและมีสไตล์แบบไหน ไปพบกับเขาเลยครับ
นี่นั่นเหรอนางเหมียวของพี่สมศรีชาวโคราชที่ลือว่าออกลูกเป็นไข่เออเฮ้ยนักวิทยาศาสตร์สวนสัตว์เมืองโคราช confirm ว่าเป็นไปบ่ได้เพราะแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกลูกเป็นตัวนี่มันไข่ <laughs> กิ้งก่าตัวที่แมวมันกินเข้าไปแล้วไม่ย่อยเลยอือออกมาเป็นซากไข่เนี่ยละเด้อจับดารามาฟาดแข้งอีกแล้วอ๋อ หม่อมเอ็กซ์เบอร์ยี่สิบแปดวู้ฮู้หุ้ยกลางร่มเล็กยังไม่พอพ่อไปฟาดเอาร่มยักษ์มาเอื้ออาทรคู่แข่งซะด้วยโอ้โห โอ้โหโห มารยาล้มกลิ้งจะเอาจุดโทษปาติดโทษเจอน้ำไปถังหนึ่งยังไม่เลิกซ้ำมารยาจนโดนชุบแป้งทอดอีกทีสะใจมาตาเอง
เก็บตกจบแล้วครับ และมาพบกับนักข่าวชื่อดังจุ๋มปอยเด้ง ไปดูกันว่าจะเด้งสักขนาดไหน
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้ของเฮียซ้งเล่งหงนะครับใน Car-ractor นี่ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเราเนี่ยคัดสรรแขกรับเชิญของเราเนี่ยแต่ละท่านแต่ละสัปดาห์เนี่ยโอ้โหขอบอกว่ากว่าจะหาคนเหล่านี้ได้นี่ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่าอะไรครับคนที่เราจะเชิญมาในแต่ละสัปดาห์จะต้องเป็นคนที่มี Car-ractor และมีสไตล์ที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆแล้ววันนี้ครับผมนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งทุกวันนี้ ได้มีชื่อเสียงโด่งดังดังขนาดที่เรียกว่าไปไหนมาไหนใครๆก็รู้จักเขาเพียงชั่วข้ามคืนเลยนะครับนั่งอยู่ข้างๆผมครับน้องจุ๋มนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะเฮียค่ะโอ้โห เฮีย
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักตัวตนจริงๆก่อนชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อนพขวัญนาคนวลนะคะ
นพขวัญนาคนวลเนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยจะรู้อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นผู้สื่อข่าว
เป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามค่ะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนก่อนที่ผมจะพาน้องจุ๋มเนี่ยมาสัมภาษณ์กันที่ร้านแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีมงานเราเนี่ยทีแรกจะสัมภาษณ์น้องจุ๋มที่บนตึกละฟ้าที่กรุงเทพ
โอ้ยแล้วทำไมไม่ไปล่ะคะจุ๋มชอบจังเลยไอ้สูงสูงเสียวๆเนี่ยอากาศเย็น
เรา เราจองไว้หมดแล้ว
อ้าวแล้วทำไมล่ะคะ
อาหารอิตาเลียนชุดใหญ่
โอ้โห
บนตึกละฟ้ามองเห็นทั่วกรุงเทพ
โอ้โห โอ้โห
แต่ทีมงานบอกว่าจริงๆจุ๋มเนี่ย
เออ
ไม่กินอาหารฝรั่ง
โอ้ยจุ๋มชอบเลยนะอาหารอิตาลีเลยจุ๋มชอบ
ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าจุ๋มเนี่ยชอบมาฝังตัวอยู่ที่ร้านแห่งนี้ครัวเวียงจันทร์ตรงสุขุมวิทสามสิบหก
โอ้โหอันนี้ชอบมากกว่าค่ะอุ้ยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีอุ้ย
ที่สำคัญใกล้ช่องสามด้วยเวลาว่างก็จะนัดแนะกับเพื่อนเนี่ยมาเล่นโปงลางนี่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่มีดนตรีโปงลางเสร็จแล้วคุณก็สามารถขึ้นมาจอยเขาได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะชอบค่ะดีดไหค่ะไห
ถูกใจ ดีไหน
<laughs> สิ่งที่จุ๋มโปรดค่ะ
<laughs> ก่อนอื่นน้องจุ๋มตอนนี้เนี่ยผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงอยากจะรู้จักประวัติของจุ๋มปอยเด้งนะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะครับเชื่อหรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มั่นใจตัวเองมากเป็นเด็กที่เกิดที่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
จุ๋มเป็นคนกรุงเทพเหรอ
พ่อเออคุณแม่เป็นคนขอนแก่นแต่คุณพ่อเป็นคนสิงห์บุรีแต่มาโตเออมาเกิดที่กรุงเทพแล้วก็โตที่กรุงเทพคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยสอนให้ลูกอีสานนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่เคยสอนเลยค่ะเรียนรู้เองค่ะ
เป็นมาตั้งแต่กรรมพันธุ์
<laughs> สายเลือด
สายเลือด แล้วก็ร่ำเรียนหนังสือเนี่ยร่ำเรียนที่กรุงเทพเรา
ค่ะ ค่ะก็
แล้ว จบที่ไหนมาจุ๋
ช่วงแรกๆเนี่ยคือเดินสายตามคุณพ่อเพราะคุณพ่อทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เดินสายไปอุดรบ้างแล้วก็มาขอนแก่นบ้างเนี่ยค่ะแล้วก็มาอยู่ปักหลักกรุงเทพเลย
ม ครับ อืม
แต่ก็เกิดกรุงเทพนะคะ
เรียนที่ไหน
ก็โอ้โหตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ตั้งแต่โรงเรียนเซนต์แมรี่
ฮะ
มา
อะไรนะ
เซน
เซน
เซนต์แมรี่ค่ะ
เซนต์แมรี่ เนี่ยนะ
แล้วค่ะอุดรค่ะแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะหลุดค่ะหลุด จากนั้นก็เข้ามาขอนแก่นค่ะมาโรงเรียนเทศบาลขอนแก่นแล้วก็เข้ามาสตรีบูรณวิทย์
อะไรที่ไหนต่อเซนต์แมรี่ อ่า
แล้วก็มาต่อเบญจมราชานุสรณ์ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยมีอะไรคือความโดดเด่นของพี่พี่เป็นคนตลกนะแล้วก็เป็นคนทะลึ่ง คือเป็นคนที่ทะลึ่งนิสัยโดยส่วนตัวมาแล้วคือเป็นคนทะลึ่งคือเป็นคนที่พอมาอยู่ในวงการข่าวก็จะชอบใช้คำผวนเขาจะรู้เลยว่าเป็นเจ้าแม่คำผวนไปที่ไหนก็คือผวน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 ตลอดว่าเออฉันมองปุ๊บปุ๊บหัวมันจะแล่นไปเลยว่าไอเนี่ยคือแบบทะลึ่งมากเป็นคนที่ทะลึ่งคือไปที่ไหนก็ฮาที่นั่นค่ะก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้โหไปที่ไหนก็ ไปแหย่เขาหมดอะค่ะไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ใครจะอยู่ด้วยแล้วก็จะจะเดินเออกลับไปเลยว่าไม่ไหวแล้วนะอยู่กับจุ๋มเนี่ยเออมันบ้าไปได้เออ
แล้วตัวเองเนี่ยในยุคที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือเรียกว่ามหาลัยที่ภาษาวัยรุ่นพวกเราเรียก
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เห็นเห็นเขาบอกว่าจุ๋มปอยเด้งเนี่ยนะเป็นดาวมหาลัยเลย
โอ้โหสวยที่สุดเลยค่ะอย่าได้แคร์ค่ะสวยที่สุดค่ะ
สวยที่สุดเลย
สวยค่ะ
โอ้โหมีพระ
ไม่สวยอย่างเดียวแล้วเสียวที่สุดเลย
เสียวไส้อะสิเธอ
เสียวใจ
นี่สวยเนี่ยความสวยนี่สวยขนาดไหน
นี่ค่ะ ค่ะสวยเลยค่ะแว่นน่ะแว่นขนาดหนาเต๋อห้าร้อยนะคะห้าร้อย
น้องจุ๋ม
แว่นนะคะกระโปรงนะคะเป็นด้วยเลยค่ะผ้าถุงค่ะใส่เป็นสุ่มเลยค่ะแม่เจ้าเอ้ยส้นสูงใส่ไม่เป็นค่ะโอ้
แล้วสมัยสาวๆที่ตอนเป็นดาวมหาลัยเนี่ยที่ตัวเองคิดเองนะ
ค่ะ
<laughs> ว่าตัวเองเป็นดาวมหาลัยเนี่ยหุ่นเหินนี่เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยผอมค่ะไม่อ้วนแบบนี้นะคะ
ผอมเพรียวเลย
เมื่อก่อนกุ้งแห้งเยอรมันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะกุ้งมากเลยนิดเดียวค่ะ
สงสัยไปโดนอะไรผิดสำแดงเนี่ย
พอลงจากออกจากมหาลัยค่ะ มาเจอต่อมเสียวแตกค่ะ หนักเลยค่ะเสียวไส้
โอ้ยคุยกับผู้หญิงคนนี้เสียวไส้นะท่านผู้ชมครับทีนี้อยากจะถามจุ๋มมาว่าด้วยความเฮฮาอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยเรียนจบมหาลัยเนี่ยสาขานี้หรือเปล่า
นิเทศศาสตร์ค่ะ
โอ้โหตรงฟิล
นิเทศศาสตร์สาขาการประชาสัมพันธ์ค่ะ
การประชาสัมพันธ์เออจริงๆก็ได้เธอประชาสัมพันธ์ตัวเองได้ดีมาก
ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ได้ได้ดีนะคะสมัยเด็กๆสมัยตอนเรียนมัธยมก็เป็นนักพูดนะคะสุนทรพจน์ของโรงเรียนเลยนะคะ
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็ไปแข่งระดับจังหวัดค่ะ
เป็นไงครับ
ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะชนะมาได้
คือไอ้โรงเรียนฝั่งตรงข้ามอ่ะมันคงฟังจนมันแบบว่าเออเฮ้ยพี่ว่าให้เขาชนะไปเลยดีกว่านะเพราะว่าแกพูดไม่หยุดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะพูดไม่ดูพูดไม่อยู่เราบ้าตลอดหัวเราะตลอด ต
ถ้าเด็กๆเลยตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มยาก แต่หลังจากโตมาก็คือคุณแม่บอกว่าก็จะยิ้มเก่ง คุยเก่ง เป็นคนที่สนุกสนานไม่ค่อยเครียด แล้วก็เริ่มฉายแววตอนที่อยู่ช่วงมัธยม มัธยมเนี่ยก็จะไปแข่งขันสุนทรพจน์ ประกวดสุนทรพจน์ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปประกวดไปแข่งขันระดับจังหวัด ก็ได้รางวัลมาอีกค่ะ คือจะเป็นคนพูดเก่ง คือพูดโน้มน้าวใจคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่มี เอกลักษณ์ของตัวเอง คือโทนน้ำเสียงแล้วก็ความสนุกสนานที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ แต่หัวเราะดังค่ะ เป็นคนหัวเราะดังมากตั้งแต่เด็ก <laughs> ไม่ค่อยเก็บอารมณ์ ไม่ค่อยเก็บอาการค่ะ เปิดเผยค่ะ เปิดเผยค่ะ
รู้เรื่องรถกับลิสซิ่งกสิกรไทย
สวัสดีครับ วันนี้ Leasing กสิกรไทยมีกิจกรรมดีๆ มาฝากสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพครับ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเรียงร้อยตามรอยทริปกับรถคันโปรดครับ เพียงท่านผู้ชมเป็นลูกค้าที่ทำสัญญาเช่าซื้อกับบริษัท Leasing กสิกรไทย ประเภทบุคคลธรรมดา สถานะสัญญาปกติ ท่านสามารถเข้าร่วมประกวดภาพถ่ายทริปโดนใจ ภายใต้คอนเซปต์เรียงร้อยตามรอยทริปกับรถคันโปรดนั่นเองครับ โดยถ่ายรูปคุณกับสถานที่ท่องเที่ยวและรถยนต์ของคุณ พร้อมทั้งเขียนบรรยายความประทับใจในสถานที่นั้นๆ และแนะนำเส้นทางเดินทางด้วยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถส่งภาพประกวดผ่านทางอีเมล k auto smile club at gmail dot com หรือทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ลุ้นรับหมอน Angry Bird ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เค แอล Contact Center ศูนย์ สอง หก เก้า หก เก้า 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 หรือผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ออโต้สไมล์คลับ ดอท คอม นั่นเองครับ